ใจ แอสตรา นักผจญภัยหนุ่มสาวผู้กล้าหาญกำลังเดินทางผ่านทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ไพศาล ภายใต้ท้องฟ้า สีครามกว้างใหญ่ เธอออกเดินทางตามมหาตำนานเล่าขานถึง หินแห่งปัญญาที่ซ่อนอยู่ในซากปรักหักพังโบราณ เส้นทางที่เคยชัดเจนเริ่มเลือนหายไป กลายเป็นทางเดินแคบๆที่ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และมอส แอสตรารู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากป่าทึบเบื้องหน้า ราวกับกำลังเชื้อเชิญให้เธอเข้าไปสำรวจ หลังจากเดินลึกเข้าไปในป่าแอสตรา ก็มาถึงลานกว้างแห่งหนึ่ง ตรงกลางลานมีแท่นหินโบราณที่สลักลวดลายวิจิตรบรรจง และมีแสงสีฟ้าระยิบระยับเปล่งประกายออกมาจากแท่นนั้น ทันใดนั้น แสงสีฟ้าก็พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ก่อนจะรวมตัวกันเป็นรูปร่างของหญิงสาวผู้สง่างาม ร่างของเธอดูโปร่งแสงราวกับวิญญาณ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเมตตาและปัญญา ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งปัญญา หญิงสาวกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ฉันคือเอลาร่า ผู้พิทักษ์แห่งสถานที่แห่งนี้ ถ้าเจ้าต้องการหินแห่งปัญญา เจ้าต้องไขปริศนาของฉันเสียก่อน แอสตราพยักหน้าอย่างกระตือรือร้น ฉันพร้อมแล้วค่ะ ท่านเอลาร่า ฟังให้ดีนะ เอลาร่าเริ่มปริศนา สิ่งใดที่ดูแข็งแกร่งที่สุด แต่กลับแตกสลายได้ง่ายที่สุด และสิ่งใดที่ดูอ่อนแอที่สุด แต่กลับสามารถเคลื่อนย้ายภูผาได้ แอสตราครุ่นคิดอย่างหนัก เธอคิดถึงหินผาน้ำแข็ง หรือแม้แต่กระจก แต่คำตอบเหล่านั้นดูเหมือนจะขาดบางอย่างไป คำตอบไม่ได้อยู่ที่วัตถุเพียงอย่างเดียวหรอกนะ แอสตรา เอลาร่า กล่าวเบาๆ บางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจไม่ใช่ศัตรูของเราเลยก็ได้ เธอชี้ไปที่ทางเดินที่ถูกปิดกั้นด้วยร่างของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ดูดุร้าย กายของมันดูแข็งแกร่งราวกับภูเขา ดวงตาแดงก่ำจ้อง มองแอสตราอย่างไม่เป็นมิตร แอสตรารู้สึกกลัว แต่คำพูดของเอลาร่าดังก้องอยู่ในใจ แอสตราตัดสินใจก้าวเข้าไปหาโรก้าช้าๆ เธอไม่ได้ชักดาบ แต่ยื่นมือออกไปพร้อมรอยยิ้ม สวัสดีโรก้า ฉันไม่ได้มาทำร้ายนะ โรก้าที่พร้อมจะโจมตีกลับชะงัก ดวงตาของมันอ่อนลง โรก้าคำรามเบาๆก่อนจะค่อยๆเคลื่อนตัวหลีกทาง เผยให้เห็นทางเดินที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง แอสตรายิ้มอย่างโล่งใจ เธอเข้าใจแล้วว่าความเมตตา คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เธอขอบคุณโรก้าและเอลาร่า ก่อนจะเดินหน้าต่อไปในเส้นทางใหม่ที่เต็มไปด้วยปัญญา